นี่คือ จารึก อักษรขอมซึ่งพบในปราสาทตาเมือนธม ซึ่งถือว่าเป็นการอธิบายประวัติศาสตร์ความเป็นมาความสำคัญในพื้นที่นะคะ อันนี้ในศิลาจารึกนี้ได้กล่าว และ ได้ เขียนอักขระขึ้นนะคะ เป็นภาษาขอมโบราณภาษาสันสกฤตนะคะ ซึ่งอายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบหก ถึง สิบเจ็ด นะคะ ซึ่ง ได้จากนะคะระเบียงคด ด้านทิศใต้ปราสาทตาเมือนธม อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ คำจารึกด้านบนลบเลือนมาก อ่านได้สี่บรรทัดเท่านั้นกล่าวถึงลูกสาวเจ้าเมืองสัตยปุระ มีหลานสาวนามว่าศรีวีรรัศมี เป็นพระเทวีของพระเจ้าธรณินทรวรมัน และกล่าวถึงลูกชายของพระศรีวรรัศมี นามว่า มหีปตีธรวรมัน เป็นนักรบผู้มีชื่อเสียงมากนะคะ ดังนั้น ปราสาทตาเมือนธมเนี่ยนะคะ น่าจะถูกการกล่าวขานแล้วก็มีนามผู้สร้างขึ้นนะเพื่ออุทิศถวายแด่เทพเจ้าก็เป็นได้ นี่จึงแสดงถึงประวัติศาสตร์ความเป็นมาอันยาวนานในยุคอาณาจักรขอมโบราณนั่นเองนะคะท่านผู้ชม จารึกนี้นะคะได้ตั้งอยู่ณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจังหวัดสุรินทร์ค่ะ